หุยหุย
เดี๋ยวก่อนเป็นยังไงขอชิมดิ
อร่อย อย่างนี้เหรอ นี่
น้องกัด
เนื้อม้ากินยังไงก็คือหยิบขึ้นมากัด
ใช่
อร่อยรสชาติดีขอพวงหน่อยครับ ยกเซโอสวัสดีครับทุกคนตามสัญญากันไว้ครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ประเทศเกาหลีใต้ครับตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะเซจูนะครับเมื่อเช้าเราตื่นตีสี่นั่งเครื่องบินจากโซลมาลงที่เซจูนะครับแล้วเราก็เช่ารถเพราะว่าการเช่ารถขับที่นี่เนี่ยน่าจะสะดวกสบายที่สุดนะฮะแต่ว่ามันยังไม่ชินเท่าไหร่เพราะว่าที่นี่เดี๋ยวเขาขับพวงมาลัยซ้ายแล้วก็ต้องขับถนนชิดขวาเนาะตอนแรกก็ยังเก้อๆกักๆอยู่ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนี่ก็จะโอเคละลองขับได้สักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ผมกำลังพาทุกคนไปแลนด์มาร์คริมทะเลซึ่งเป็น tourist attraction ถ้ามาที่นี่เนี่ยก็ต้องห้ามพลาดนะครับนี่เลย <laughs> น้องม้าแดงตัวใหญ่แต่น้องน่าจะเป็นน้องฮิปโปหรือน้องม้าไม่รู้นะเพราะว่าน้องเขามีมีแบบจมูกด้วยอะฮิปโปหรือเปล่า เห็นหมอกหรือเปล่าไม่รู้ไม่ใช่หมอกควัน มันไม่ได้เย็นแบบจี๊ดๆอะมันเย็นแบบโอเคจากตรงนี้เนี่ยจุดนี้เนี่ยเราจะเห็นภูเขาไฟนะครับเป็นชั้นๆเนี่ยซ้อนๆกันขึ้นไป
너의 발을 맞추려 할 때마다 넌 빠르게 걷는 걸 느껴 on my mind. 말도 못한 채 네 옆에 서 있는 내가 널 안아볼 수 있다.
วาร์ปมาอีกที่หนึ่งแล้วครับทุกคนจากน้องม้าเมื่อสักครู่ตอนนี้เราขับรถมาทางฝั่งตะวันออกนะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งจริงๆเนี่ยประมาณห้าสิบกิโลแต่ว่าด้วยความที่การขับรถที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะต้องจำกัดความเร็วแล้วก็ด้วยความไม่ถนัดด้วยก็เลยต้องขับช้านะครับก็วิวตรงหน้าตรงนี้เนี่ยคือสวยเลยสวยจริงๆซองซานก็คือเขาซองนั่นเองนะครับเป็นปล่องภูเขาไฟเลยแหละก็เกิดเป็นทัศนียภาพที่สวยงาม
말도 못한 채 네 옆에 서 있는 내가 널 안아볼 수 있다면 여기까지였던가 거길 가도 될런가 애매하기만 하다 나의 손을 그어주고.
สวยมากตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยก็มาถ่ายรูปกันเนาะเป็นเหมือนภูเก็ตบ้านเราสถานที่ท่องเที่ยวตากอากาศนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะครับตอนนี้เราก็จะหาอะไรกินนะครับทริปครั้งนี้นะครับทุกคนได้รับความอนุเคราะห์ครับจากคนไทยที่อยู่ใน เกาหลีมานานกว่าสิบปี
อันยอง
นี่ฮะถ้าใครติดตามก็น่าจะมากับบัสหลายทริปแล้วนะฮะคนนี้ก็เป็นเจ้าของเพจหนึ่งเงาในเกาหลีอันโด่งดังพูดเกาหลีได้คล่องมากการดำเนินงานใดๆเกี่ยวกับคนเกาหลีก็สื่อสารด้วยภาษาเกาหลีครับก็จะง่ายและก็สะดวกกว่าใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลายเท่ามากๆครับทุกคน
อืม
อาหารมื้อเที่ยงง่ายๆของเราในวันนี้นะครับเหมือนร้านอาหารทะเลตามสั่งเนาะใช่ไหมเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นเมนูเส้นที่สั่งไปก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวทะเล โอ้น่ากินมาก
감사합니다
ซามิดาโอ้ น่ากินมากทุกคน อืม อร่อยอยู่อร่อยเลย เราเดินมาสูงมากแล้วครับทุกคนก็เล่นเอาเหนื่อยอยู่นะแต่ว่าอากาศดีไงเลยเหงื่อไม่ออกไม่ร้อน แต่ก็เหนื่อย <laughs> พอดูดิเราขึ้นมาสูงมากครับไปเราไปกันต่อต่อมา โอ้ ถึงแล้วครับทุกคน นี่คือปากปล่องภูเขาไฟครับใช้เวลาเดินขึ้นมาไม่นานครับครึ่งชั่วโมงเราก็ถึงแล้วเนาะแต่ว่ามันค่อนข้างชันบริเวณนี้ก็จะเป็นที่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ถ่ายรูปกันครับก็จะเห็นว่าเราไม่สามารถเดินไปทั่วบริเวณปากปล่องได้เนาะมันจะเป็นแค่ station บริเวณนี้ที่เขาทำไว้ให้เราถ่ายรูปนะครับ
여기까지였던가 거길 가도 될런가 애매하기만 하다 나의 손을 그어주던가 네가 나를 잡던가 잡힌 손을 주
เดินลงมาข้างล่างนะครับเราก็ได้วิวแบบอลังการอลังการแบบนี้นะอยู่ตรงนี้คืออลังการมากครับทุกคนเขาก็จะมีเรือเนี่ยให้เรานะครับนั่งไปเที่ยวฝั่งนู้นสองหมื่นต่อคนนั่งเรือวนออกไปดูหน้าผาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็นั่งกลับมาครับแล้วก็จะมีคุณอาจุงมาที่ออกไปดำน้ำเก็บหอยครับเอามาขายสดๆฝั่งนี้ก็เป็นร้านอาหารครับทุกคน
หนึ่ง
ร้านส้มร้านส้มร้านส้ม
จะบอกว่าที่เนี่ยบนเกาะเนี้ยมันมีส้มอยู่ทั้งหมดสี่ชนิดที่ดัง
สี่พันเลยเหรอ
ใช่ มีฮาราบงก็คือส้มที่มันเป็นลูกใหญ่ๆก็เป็นจุกๆคล้ายซันควิสอะแต่มันปอกง่ายกว่า
อาจุงมานั่งขายเมื่อกี้เออ
ใช่อ่า ช่อนเฮฮังก็คือเป็นลูกกลมๆ แต่ว่าลูกใหญ่ๆนิดนึง แล้วก็มีเรดดือฮังก็คือคล้ายๆช่อนเฮฮังแต่ว่าน่าจะผิวสีแดงกว่ามั้งมันถึงชื่อเรดอะแล้วก็อีกอันนึงเป็นส้มคล้ายๆส้มสายน้ำผึ้งเขาเรียกว่าคำกือก็คือส้มหวานแต่ลูกเล็กแต่
อีกอันหนึ่ง อันอันไหนไม่มีเมล็ดทั้งสี่อันไม่มีเมล็ดหมดเลยเราเจอร้านน้ำส้มแล้วไปกินน้ำส้มมาดีกว่านี่คือการ
ทั้งทั้งทั้งสี่อย่างใช่
tie-in เข้าเรื่องน้ำส้มครับแล้วน้ำส้มอันนี้มาจากพันธุ์อะไรอ๋อก็มีเลือกทุกพันธุ์นี่
อ่ะมีสองอันนี้ฮาราบง
มาแล้วทุกคน
อืม
อันนี้ฮันละบงอันนั้นน่ะ
อืม อันนี้ช่อนเฮฮัง
มา
เป็นไง
หุยหุย
เดี๋ยวก่อนเป็นยังไงขอชิมดิ
อร่อย มันแท้หรือว่ามันผสม
ไม่ไม่ส้มแท้ๆเลย
หุยเอออร่อยโมหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน
อ่าอ่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเขาเอาส้มสองอย่างมาผสมกัน
อ๋อ
แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวขอดูส่วนผสมก่อนไม่ใส่น้ำตาลด้วยเว้ย
ก็บอกแล้วดูมันไม่น่าจะใช่นะเหมือนบ้านเราอ่ะ
<laughs>
อีกอันหนึ่ง
ชอบอันไหนมากกว่ากัน
เอออันนี้ละมุนกว่าอันนี้ดีกว่า
อืม อืม
เออ ก็อร่อยอยู่นะ อร่อย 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 อ่า นี่ส้มมีทุกพันธุ์บ้านอย่างนี้
อืมอันนี้ฮาราบง ที่มีจุกๆข้างบน อันนี้เรดดือแฮงอันนี้ช่อนเฮแฮง
อ่า ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับ เดี๋ยวเราไปที่พักกันดีกว่า ก็ขับรถไปอีกแป๊บนึง
น่าจะครึ่งน่าจะครึ่งชั่วโมงอยู่นะ
ไม่ไกลครึ่งชั่วโมง ฝนตกพอดี love ที่นี่มาก จริงๆอยู่ได้ทั้งวันเลยนะเนี่ย
เวอร์
จริงๆ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับ เวลามาเที่ยวเกาะเชจู ก็คือมานั่งคาเฟ่สวยๆ ชิลๆครับทุกคน ตอนนี้ตับอยู่ที่คาเฟ่ชื่อออริน <laughs> อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ บรรยากาศดีมาก แล้วก็อยู่ติดริมทะเลครับ นี่ แบบนี้ มีความ loft เนาะแล้วก็ อืม สวยดี ระหว่างทางก็มีกิจกรรมให้อาหารนกนางนวลด้วย โดยซื้อขนมฮานามิมาให้น้องเขานะครับ น้องเขาก็ตามมาจากฝั่งนู้นเดินมาจนถึงเกาะเลย Amazing มาก น่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมง โห สวยอ่ะ ดูดิ เรานั่งรถเหมือน shuttle bus นำทัวร์ครับ ก็จริงๆก็จะมีรถเนี่ยทุกๆยี่สิบนาทีครับ วนซ้ายวนขวาแล้วก็จอดตาม station ต่างๆให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ลงมาถ่ายรูปแล้วก็ท่องเที่ยวในบริเวณเกาะนะครับ ก็คือเป็นหินภูเขาไฟเนี่ยแหละครับทุกคน ดังนั้นชายทะเลเขาก็จะมีแต่หินสีดำๆแบบนี้เต็มไปหมดเลย
걸 느껴 on my mind 말도 못한 채 네 옆에 서 있는 내가 널 안아볼 수 있다면 여기까지였던가.
ตอนนี้เดินเล่นๆมาครับ จนถึงประภาคารสีเหลืองดำซึ่งมันโดดเด่นมากบริเวณนี้ เพราะว่าหินแถวนี้ครับ เป็นหินภูเขาไฟ ซึ่ง <laughs> ก็มีสีดำแบบนี้เต็มไปหมดเลยครับทุกคน เรานั่งรถมาอีกที่หนึ่งครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นหน้าผา โอ้ว้าว โอ้ดูดิว้ามันสวยมากอ่ะ มันเราจะเห็นเหมือนหน้าผาที่มันเป็นสีดำครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่ชาวเกาหลีนะครับ มาเที่ยวกัน แล้วก็บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีร้านอาหารให้เราได้กินกันด้วยนะครับ ก็ของเด็ดก็จะต้องเป็นจาจังเหมียนครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับต้มยำทะเลซัมติงสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราไปกินกันครับทุกคนไปตามมา เราสั่งจาจังเมียนไปเนาะ
แต่จะมีกระจำป่งจำป่ง
แล้วก็ จำปง
เป็นก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวทะเล
ใช่
อลังการมากทุกคนอันนี้คือจาจังเมียนสาหร่ายทะเล
จาจังเมียนสาลาย อ่า
สาหร่ายที่เราไปเมื่อสักครู่นี้แหละแล้วก็อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวจำป่งก๋วยเตี๋ยวทะเลครับ
จำป่ง คือมันอลังการนะมันใส่หอยสังด้วย
อืมซื้อเสมือนทั้งตัวเลยอ่ะ
ใช่นี่คืออันนี้เลยนะเอาออกมาเลยนะ
<laughs> กินแล้วนะ อร่อยรสชาติดีหรือหิวก็ไม่รู้ขอพวงหน่อยครับ
ไม่มี
อืมอร่อยอร่อยเลย
너의 발을 맞추려 할 때마다 넌 밖 에
ไอติมส้ม พันละบงพันละบง
걷는 걸 느껴 on my mind 말도 못한 채
อะไรติมถั่ว
นี่ นี้อันนี้น่าจะเป็นอันนี้
내가 널 안아볼 수 있다면 여기까지였던가 어딜 가도 될런가
อย่างนี้เหรอ
애매하기만 하다
อืม
나의 손을 그어준
กินทั้งตัวเลยเหรอ
ใช่
กินทั้งตัวเลยเหรอ
잡힌 손을 주던가
อืม อิ่มมากเมื่อกี้ไปกินปลาดิบมาครับเยอะมากคือแนะนำว่าถ้าจะมากินร้านนี้นะครับเราเป็นเซตนะครับก็ต้องเผื่อท้องมาก่อนนะฮะเอาไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วก็ไว้แบบหิวสุดๆเลยนะเราค่อยมากินร้านนี้ครับถึงจะคุ้มแต่ว่าทุกอย่างก็คือสดครับมีปลาหลายอย่างนะซาซิมิสไตล์เกาหลี ตรงนี้ที่เดินมาก็จะเป็นทางเดินครับจากโรงแรมของเรานะครับลงไปที่บีชคือโรงแรมดีมากคือสวนโรงแรมเนี่ยสวยเลยคือเอกลักษณ์ของที่เจจูเนี่ยครับที่เห็นก็คือนอกจากรูปปั้นคุณปู่แล้วก็ยังจะมีต้นปาล์มนี่แหละที่ค่อนข้างจะเยอะครับ โอ้โหสวยจังเลย น้ำใสกิ๊กเลยครับ แต่ว่าโชคดีวันนี้ไม่ค่อยหนาวมากเท่าไหร่ครับเราก็เลยสามารถ มาชิคๆคูลๆแถวนี้ได้นะแล้วตรงที่เป็นต้นปาล์มเยอะๆก็คือโรงแรมที่มาพักนะครับทุกคนคือตั้งแต่มาอยู่ที่เจจูแล้วมาเที่ยวริมทะเลเนี่ยที่ตามสัมผัสได้เลยก็คือน้ำทะเลที่เนี่ยครับมันไม่ได้เหนียวตัวเหมือนที่บ้านเรา มันเหมือนน้ำทะเลจืด แต่จริงๆมันก็เค็มนะแต่ยังไม่เคยชิมเหมือนกันชิมเลยแล้วกันไหนๆก็เราว่าน้ำทะเลที่นี่เขาก็แบบใสสะอาดนะดูสิ ใสกิ๊กอะ เค็ม <laughs> เค็มจริงก็เค็มแหละ วันนี้เราจะเดินทางด้วยกันอีกแล้วครับทุกคน ก็จุดหมายปลายทางของวันนี้เราจะไปกันที่น้ำตกจองบังซึ่งดูรูปไปแล้วเป็นน้ำตกที่สวยมากผมใช้เวลาขับรถจากโรงแรมเนี่ยใน จี พี เอส เนี่ยขึ้นว่า สี่สิบ นาทีครับทุกคน
너의 발을 맞추려 할 때마다 넌 밖에
ถึงแล้วครับ จากโรงแรมใช้เวลาประมาณน่ะสี่สิบห้า นาทีครับ ตอนนี้จุดหมายปลายทางแรกของเราในวันนี้ครับ ตับมาถึงที่น้ำตกจองบัง สวยมาก สวยตาแตก สวยตะลึงตึง ก็เสียค่าเข้าครับ คนละ สองพัน สองพัน วอนครับทุกคน ความ Amazing ที่นี่ก็คือเราได้เข้าใกล้น้ำตกแบบใกล้โคตรๆใกล้มาก ส่วนใหญ่ที่นี่ก็นักท่องเที่ยวเกาหลีนะ เยอะมากเลย สวยมากดูดิ ที่นี่เนี่ยยังไม่เห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลยนะ มีแต่นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีครับ ฮ่าอัพ คือเดินไม่ไกลครับ ที่นี่เดินนิดเดียวเองอะร้อยเมตรก็ถึงแล้ว น่าจะเป็นความสวยงามที่มาได้ง่ายครับทุกคน ซูชิเนื้อม้า
อ่ะลองน้องกัด
เนื้อม้ากินยังไงก็คือหยิบขึ้นมากัดเหรอ
เอาใช่หยิบแล้วก็กัดเลย
แล้วจะขย้อนไหมอะ
ไม่ไม่ไม่มันหอมมันหอม
เนื้อม้า กัดยังไงวะ
นั่นแหละอ่า
ขนลุกโอ้โหอันนี้น่ากินกว่านะทุกคนขอกินอันนี้ดีกว่านะ
먹이 이십이 번 구입 가능하시고요.
네
지금 동물농장에 잔디 보수 작업하고 있어가지고 좀 혼자.
네네
เราพาทุกคนมาเที่ยวสวนส้มครับ แต่เรารู้สึกว่าส้มมันน่าจะโดนเก็บไปหมดแล้วครับทุกคนแต่ดอกนี่ก็น่าจะร่วงหมดแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้คือหนาวมาก <laughs> หนาวแบบมือเย็นเลย ก็ลมแรงด้วยครับ ลมแรงมากได้ถ่ายรูปกับต้นส้มสมใจแล้วครับทุกคนโดยไม่ต้องเสียค่าเข้าด้วย ก็หาถ่ายรูปตามทางนี่แหละฮะตอนนี้ก็มีให้เราได้ถ่ายรูปเยอะเยอะเลยโซนนี้เนี่ยดีเลย <laughs> ยังมีส้มอยู่ เสร็จแล้วครับทุกคนภารกิจถ่ายรูปกับต้นส้ม จากการที่เราไปจ่ายตังเข้าสวนส้มแล้วมันไม่มีส้มให้ถ่ายครับ นั่งเครื่องบินกลับโซลครับ เดี๋ยวเอารถไปคืนไป
나 너와 나 생각해봤어.
มาเที่ยวที่โซลแล้วครับทุกคน มาเจอออนนี่
나는 동생
<laughs> น้องนิวครับทุกคน
동 생 아 안녕하 세 요 멀리입니다 반가워요
สวัสดีครับ โอ้โห คล่องชนะแหละ
왜?
ไม่ได้ใส่คาเฟ่ไงอยู่อ่ะ
ไม่ใช่สายคาเฟ่ค่ะ
นี่ก็คือเหมือนลากมาเป็นเพื่อนแค่นั้นเองนะครับ
밖
นี่ไงสตาร์บัคคาเฟ่อะเย้ 우리 코엑 있어요 ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่โคเอกมอลเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสถานที่ที่คนไทยจะต้องมาค่ะ <laughs> ไม่มาไม่ได้ค่ะ
어딜 가도 될런가 애매하기만 하다 나의 손을 그어주던가 네가 나를 잡던가 잡힌 손을 주던가 오늘도 외로운
เนี่ยเราอยู่ที่นี่
วาร์ปมากับที่ที่เราต้องมาครับทุกคน
จากโค
ว้า
รับมาแล้วค่ะจากโคเอกนะคะ
ที่นี่คือที่ไหนครับ คนที่ไหน
ชองชองเกชอนค่ะ
ขอแบบสำเนียงชาว Korea นะ
แบบว่า ชองชองเกชอน
อากาศโรแมนติกมากได้ความเป็น
เกาหลี
สายเกาสุดๆ
<laughs> เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยที่มาเดินแบบท่องเที่ยวที่แบบว่า favorite place สุดๆนะคะ <laughs>
ใช่ตอนนี้ก็เดินอยู่ริมคลองครับ บรรยากาศเป็นไงครับ น้องนิว
ดีมากค่ะ สวยมากตอนนี้เหมือนกำลังเดทกับพี่ต๊อบอยู่ของ <laughs> บรรยากาศโรแมนติกค่ะ ใครมีคู่ควรมาค่ะ ตอนนี้ตอนนี้หนึ่งองศาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อากาศก็ไม่ได้หนาวมากเนาะกำลังดี
ทนได้ทนได้
ไม่หนาวมากแต่ปากสั่น
<laughs> โอเคสำหรับคนที่ไม่ชอบหนาวมากนะคะ ประมาณเดือนมีนาเมษานะคะ อากาศอากาศจะอุ่นขึ้นหน่อย แล้วก็ใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีก็จะสวยมากในช่วงนั้นค่ะ แนะนำให้มานะคะ I love Korea ค่ะ 안녕하세요 감사합니다
사랑해요
사랑해요
และอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปในโซลที่ห้ามพลาดเลย เพราะ location นี้สวยมาก ที่มหาวิทยาลัยอีฮวานะครับ เป็นมหาวิทยาลัยหญิงล้วนนี่แหละ location ก็จะ chic chic cool cool ถ่ายรูปสวยมากครับ ก็เป็นที่นิยมมาถ่ายรูปกัน ไม่ว่าจะเป็นชาวเกาหลีเองหรือว่านักท่องเที่ยวชาวไทยอย่างเรานะครับ ตะลอนตามตั๊บที่เกาหลีครับ ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามมาถึงตอนนี้ ยังไงฝากกด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมาเที่ยวเกาหลีอย่างมีความสุขนะครับ แล้วหวังว่าทริปนี้น่าจะช่วยให้ทุกคนได้รู้จักประเทศเกาหลีได้มากขึ้นกับตะลอนตามตั๊บเกาหลีครั้งที่ไหนเราก็ไม่รู้ <laughs> ไปนะครับทุกคน บ๊ายบาย